การทำให้คนในประเทศอยู่ดีมีสุขตามฐานานุรูป เรายังไม่สามารถทำได้ตามนั้น น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ กินดีอยู่ดีกินอิ่มนอนอุ่น ถูกไหมครับ
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มันมีความทุกข์ยากอยู่ข้างล่าง
ทำไมแก้หนี้ไม่ได้สักทีมีแต่เพิ่มพูนมากขึ้น
คือเราต้องยอมรับอะครับว่าเราตั้งเป้ามันเหมือนอย่างที่ผมบอกคุณกีตาร์ครับตัวเลขนี้แบงก์ชาติเป็นคนแถลงนะครับ
ค่ะ
เป้าฉันคือ 1.8 ล้าน 8.9 แสนล้านบาท 1.8 ล้านรายปัจจุบันนี้มันทำได้ 16.5% ถ้าเป็นจำนวนเงินทำได้ประมาณ 34% 30% จะบอกว่า มันได้ผลอ่ะ ได้ทำไม่มีใครเถียง
ค่ะ
ได้คิด ได้คิดได้ทำได้ทำได้ผลหรือเปล่า question mark
เราไม่ใช่รัฐล้มเหลวที่ไม่มีความสามารถในการบริหารประเทศแต่ว่าเราล้มเหลวในการที่จะโต ให้ได้ถึงระดับที่มีศักยภาพ
รัฐที่ล้มเหลวเนี่ยในความใน definition มันคือ ไม่สามารถดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในประเทศได้ ไม่มีใครทำตามกฎหมายทุกคนทำตามอำเภอใจ
ค่ะ
ผมอยากจะไปอยู่บ้านคุณกีตาร์ผมคว้าปืนอันนึงผมบุกเข้าไปอยู่ได้เลย อ่ะ property right คุณกีตาร์ไม่มีสิทธิไม่มีคุณกีตาร์ควักปืนออกมายิงต่อสู้ฉันต้องป้องกันตัวเองฉันไม่มีหน่วยมาช่วยฉัน
คือบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแป
ใช่ภาษานั้นเลย
ค่ะ
ภาษาเนี่ยง่ายสุดคือบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรเลยล่ะ เราเข้าใจกันเข้าใจเลยนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่า ใครอยากทำทำอะไรเลยทำเลยอย่างเงี้ยหักหานกันเลย แต่เราไม่ถึงจุดนั้น
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือว่าการทำให้ คนในประเทศอยู่ดีมีสุขตามฐานานุรูป เรายังไม่สามารถทำได้ตามนั้น คุณกีตาร์ น้ำไหลไฟสว่างทางดีมีงานทำ
ค่ะ
นี่มอตโต้นะสมัยก่อนถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหมครับ กินดีอยู่ดีใช่ไหมกินอิ่มนอนกินอิ่มนอนอุ่น
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เขาไม่ได้เขียนมอตโต้บอกว่าโอ้ฉันต้องกินมิชลิน1ดาวแล้วฉันจะต้องนอนโรงแรม5ดาว
ค่ะ
กินอิ่มนอนอุ่นตามฐานะนุรูปตาม income level ถูกไหมครับ
ตอนนี้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้น
มันมีความทุกข์ยากอยู่ข้างล่าง ตัวเลขทางสถิติทางที่ศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ดร.สมประวินมันประเสริฐผมต้องให้เครดิตท่าน
ค่ะ
ท่านเป็นคนทำวิจัยเรื่องนี้ออกมา คนที่ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาท 15,000 บาทนะ มีรายจ่ายในการดำรงชีวิต 113% ของรายได้ และมีอีก 25% ของรายได้ต้องเอาไปจ่ายหนี้เพราะฉะนั้นคุณเอา113บวกกับ25มันคือ138เกือบ140ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าคุณมีค่าใช้จ่าย140บาทบนรายได้คุณ100
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนขาดตรงนี้คุณก็ต้องไปกู้มาหมุนวนในชีวิต
อืม
นี่คือครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000
ค่ะ
ตัวเลขจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินักวิจัยที่ดีที่สุดคนที่จะเข้าแข่งเป็นผู้ว่าทำรายงานวิจัยตรงนี้ออกมา ผมเชื่อว่าส่วนลึกๆก็คือแรงบันดาลใจของท่านก็คืออยากเข้าไปแก้ไข ใช่ไหมเพราะว่า capacity ขององค์กรขนาดนี้มันแก้ไขได้และผมก็เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าหนึ่งในคำถามที่จะต้องแสดงวิสัยทัศน์ของคนที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกให้เป็นผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยคนต่อไปก็คือมีเรื่องนี้
ค่ะ
จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของหนี้ครัวเรือนไทย ให้เป็นมรรคเป็นผลได้ยังไง
ที่ผ่านมา คุณสุรพลอยู่ในวงการมาตลอดก็พยายามแก้แล้วก็นำเสนอข้อมูลมาตลอดนะคะทำไมมันเฟลทำไมแก้หนี้ไม่ได้สักทีมีแต่เพิ่มพูนมากขึ้น
มันแก้ได้บาง part นะครับ สิ่งที่ผมเนี่ยต้องออกมาพูดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็น mandate จากบอร์ดนะครับ
ค่ะ
โดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนอยากจะพูดต่อหน้าสาธารณะ ถ้าใครรู้จักผม mandate อันนึงของที่บอร์ดให้กับผมคือ เครดิตบูโร ต้องเป็น early warning for the debt tsunami ไปดูมติบอร์ดได้นะครับ
ค่ะ
แต่เราล้มเหลวนะ เราพลาด เราไม่สามารถส่งเสียงดัง เมื่อเวลาที่เห็นสึนามิมันก่อตัวขึ้น เราส่งเสียงดัง ไม่พอ เราส่งเสียงดังไม่มีประสิทธิภาพมากพอเรายัง convince policy maker ไม่มากพอให้เขาดำเนินการ take action อันนี้คือความรู้สึกของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าให้เรา raise the voice ขึ้นไปขนาดนี้ ถ้าเรา raise the voice ขึ้นไปนี่เรากำลังคุกคามคนที่เขาคิดถูกไหมเราต้องเปิดพื้นที่ให้ policy maker เขามี option เราเป็น one source one เป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งข้อเท็จจริงที่ไม่
ค่ะ
bias ส่งข้อมูลตรงๆให้ว่ามันเกิดปัญหาตรงนี้ไหมนะครับ เช่นเราเห็นสินเชื่อรถยนต์มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเลขมันไหลไหลไหลอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็ดีใจครับว่าที่ Responsible Lending ออกมาตรการว่า ถ้าคุณค้างหนึ่งงวด เมื่อไหร่ เจ้าหนี้ต้อง offer และมีการลงไปตรวจเจ้าหนี้ว่าคุณ offer จริงป่ะ ไม่ใช่โทรศัพท์ไปหาลูกค้า ให้ลูกค้าพูดแต่ไม่ยอมคุยด้วยแล้ว 8 นาทีแล้ววางสายเขาตรวจถึงขนาดนั้นนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาตรวจหมด เราเห็นอย่างเงี้ยมันถึงเห็นเขื่อนยักษ์ไง เขื่อนยักษ์ขึ้นมาไอ้1.12 ล้านไอ้ debt restructuring อ่ะปรับปรุงโครงสร้างเชิงป้องกัน แต่ ผลของมันคือเมื่อคุณขึ้นเขื่อนยักษ์ debt restructuring 1.12 ล้านล้าน คนเหล่านั้นก็ถูกติด flag ว่า เป็นการปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกัน ก็แสดงว่าเอ้ยคนนี้เริ่มเป็นเบาหวาน ก็เป็นไปไม่ได้ที่คนอื่นจะเอายื่นขนมเค้กไปให้เขาต่อให้อร่อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้สินเชื่อ
ค่ะ
ในระยะเวลาหนึ่ง ถูกไหม แล้วอันสุดที่มันยากนะคุณกีตาร์ ถ้าจะได้สินเชื่อในวันนี้นะในวันนี้นะคุณกีตาร์ไปดูได้เลย ไปดูในกฎกติกาเลยไปอ่านกติกาเลยว่า คนที่จะได้สินเชื่อวันนี้ จะมีคำว่า สถาบันการเงินต้องพิจารณา นะคนขอกู้นะ ที่มีศักยภาพขีดเส้นใต้ศักยภาพ ศักยภาพเป็นเรื่องในอนาคต ไม่มีใครรู้ สุรพลก็ไม่รู้คุณกีตาร์ก็ไม่รู้
ค่ะ
ศักยภาพคือมีรายได้แน่นอนมั่นคงเพียงพอสม่ำเสมอ มันมีไหมล่ะ ใช่ไหมและต้องมีหลักฐานยืนยัน
ค่ะ
เพื่อรอไว้รับการตรวจสอบ KYC CDD ถูกไหม แล้วตามมาด้วยอะไร ตามมาด้วยว่ามาตรฐานการบัญชี TFRS 9 ที่ใช้ทุกวันนี้ต้องประเมินการปล่อยกู้สินเชื่อนั้น ตลอดอายุสัญญาสินเชื่อว่าลูกหนี้ก้อนนี้มีโอกาสจะผิดนัดชำระเท่าไหร่ แล้วคำนวณมาเป็นอัตราการการเงินสำรองตั้งแต่วันแรกที่ปล่อยกู้ มันยากเลยเพราะว่ากติกาไม่ได้ผ่อนสั้นผ่อนยาวเลย
อืม
ซ้ำร้ายกติกามีการเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
ตอนที่บอกว่าเรากลับสู่ normal อะ ไปเพิ่มบอกว่า ถ้าเมื่อไหร่คุณค้าง 31 วัน ให้ถือว่าคุณเป็น SM ทันที ผมมี 5 บัญชี บัญชีนี้ ระหว่างโควิด ถูกไหมผมค้างบัญชีนี้ ยังไม่ถือเป็น SM นะ แต่ตอนนี้บัญชีนี้เป็น SM ถ้าบัญชีนี้เป็น SM คุณกีตาร์เห็นทั้ง5บัญชี4บัญชีกู๊ด1บัญชี SM คุณกีตาร์จะปล่อยไหมล่ะ ไม่ปล่อย แต่ระหว่างช่วงโควิด อารมณ์อร่วยได้
ค่ะ
เราก็อยากบอกว่าเราบอกว่ามาตรฐานเราก็อยากไปตามมาตรฐาน
ค่ะ
แต่ถามว่าวันนี้ มันป้อแป้ป้อแป้กันหมด แล้วจะเอามาตรฐานขนาดไหนมันเป็นไปไม่ได้นะครับคนที่ติดโควิด แล้วออกจากลองโควิด
ค่ะ
เป็นลองโควิด อยู่ดีๆคุณจะให้เขาไปวิ่งมาราธอนไม่ได้ มันต้องเริ่มจากเดินรอบหมู่บ้าน ถูกไหมครับแล้วออกไปวิ่งที่ถนนแล้วก็ไปวิ่งที่สวน แล้วก็ไปวิ่งทุกวันวันละ5 กิโลแล้วมันถึงจะไปมาราธอนอยู่ดีๆคุณบอกว่าโอเค ไม่รู้ละ ฉันจะเกษียณละ นั้นฉันขึ้น มาตรฐาน กลับไปที่เดิมคนใหม่มาก็ค่อยเคลียร์ตายสิคุณกีตาร์อย่างนี้มันไปไม่ได้หรอก
ค่ะ มันมีสูตรสำเร็จไหมคะคุณสุรพลคะอย่างองค์กรระดับโลก
อ๋
IMF มีข้อแนะนำไหม
อในคำถามที่ดี IMF report ของ IMF บอกว่า บทเรียนที่ประเทศไทยอาจสามารถนำมาศึกษา
ค่ะ
มีถ้าผมจำไม่ผิดมีบราซิลมีมาเลแต่ที่ใกล้เราที่สุดคือมาเลนะครับ ผมมีประสบการณ์คือผมได้ไปคุยกับองค์กร ที่เขาแก้หนี้ เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เนการาแบงก์ของมาเลสร้างเอาไว้ เพื่อรองรับในการแก้ไขปัญหาหนี้รายย่อย เราเรียกตรงนั้นว่า AKPK ผมก็ไม่รู้ภาษาเขานะแต่ AKPK
ค่ะ
ตรงนั้นแหละครับ คือตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ เราสร้างคลินิกแก้หนี้คลินิกคนของคลินิกแก้หนี้ ได้มีโอกาสคุยกับ คนของ AKPK แบงก์พาณิชย์ของเราบางแห่งก็ไปคุยกับ AKPK ที่มาเล ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ คนที่เป็นหัวหน้าที่ AKPK ที่มาเลแต่ที่นั่นเขาทำหมดเขามีสินเชื่อบ้านเขาแก้ได้สินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลเขามีการแก้ครบวงจรที่นั่น แต่ของเราคลินิกแก้หนี้เราเนี่ยทำแค่2 product คือสินเชื่อส่วนบุคคลกับบัตรเครดิต แต่คนเรามันมีทั้งหมด นั่นคือความต่าง
ค่ะ
ของเขาถ้าพูดสเกลเขาคือโรงพยาบาลรักษาหนี้ของเราเนี่ยเป็นคลินิก
ค่ะ
ผ่าตัดไม่ได้ได้แต่ฉีดยาของเขานี่ประเภทแบบสวนหลอดเลือดได้เลยอ่ะ นี่สเกลมันต่างกันเลยไหม
ดังนั้นคือเราเอาโมเดลเขามาปรับใช้กับเรา มันสามารถทำได้ไหมคะ
เราเชื่อไงเราเชื่อว่าเอาตรงนี้มาแก้
ค่ะ
น่าจะพอแต่ตัวเลขเป้าหมายแรกที่เราตั้งไว้ตอนเราตั้งโครงการนี้เราอยากจะช่วยเป็นระดับ 500,000 บัญชีมั้ง
ค่ะ
แต่มาถึงวันนี้ผ่านมากี่ปี
อืม
มันได้สักกี่มันได้หลักเท่าไหร่ กี่แสน มันได้ระดับลูกหนี้ระดับ หลักหมื่นมั้ง เท่าที่ผมเห็นตัวเลขถ้าจำไม่ผิด คือเราต้องยอมรับอะครับว่าเราตั้งเป้ามันเหมือนอย่างที่ผมบอกคุณกีตาร์ครับตัวเลขนี้แบงก์ชาติเป็นคนแถลงนะครับ
ค่ะ
เป้าฉันคือ 1.8 ล้าน 8.9 แสนล้านบาท 1.8 ล้านรายปัจจุบันนี้มันทำได้ 16.5% ถ้าเป็นจำนวนเงินทำได้ประมาณ 34% 30% แล้วคุณกีตาร์ จะบอกว่า มันได้ผลอ่ะ ถูกไหม ได้ทำไม่มีใครเถียง
ค่ะ
ได้คิด ได้คิดได้ทำได้ทำได้ผลหรือเปล่า question mark
อืม
ก็วัดกันอีก2 เดือน ถูกไหมครับ
ค่ะ
ว่ามันจะไปถึงเพราะเขาลดระดับเป้าลงมาว่า
ค่ะ
50% เขาลดระดับเป้ามา 50% ถ้า 1.8 ถูกไหมครับลดลงมามันก็ต้อง 900,000 เราก็อยากจะรู้ว่าจะไปถึง
ค่ะ
900,000 ไหม จาก 16.5% มันจะขึ้นไปเป็น 50% ไหมไอ้ตรง 300,000 กว่าล้านเนี่ยมันมีโอกาสจะไปแตะ ใช่ไหมครับ ประมาณ 500,000 ล้านไหมเราก็โอเค